มวยการผ่านมวยทางภูธรก็ถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้โคจรมาชกกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับพิกัดน้ำหนัก100 ปอนด์นะครับ มวยนี้ก็ชกกันในรูปแบบของ2 พัก 2ครับ
รสชาติจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนครับ
สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับปรวัตรแขกสินธร ให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกดอนชัยทาธิ และธีราวุฒิศรีละครครับ
ครับ
กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับชกกันในรูปแบบ2พัก2นะครับ ฝ่ายแดงทัพหน้าศิษย์ครูเพียร น้ำเงินยอดมฤตยูเบิร์ดพิษณุโลกครับ
ยกแรกครับมุมแดงนี่ทัพหน้านะครับ น้ำเงินยอดมฤตยูครับ นี่ครับขวาครับ มีโอกาสก็เตะป้าบเข้าให้เลยครับขวาอยู่ที่แดงนะครับซ้ายอยู่ที่น้ำเงินครับ แดงนี่ฝีมือแข้งขวาครับถีบไว้ก่อนครับ
ดูครับแต่ว่าดูยอดมฤตยูครับช่วงชกยาวดีเหลือเกินครับ ทางด้านทัพหน้าครับจะแก้เกม ด้วยการชกในรูปแบบไหนครับน่าสนใจครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าระฆังยกแรกดังขึ้นนี่เดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านทัพหน้าครับพยายามจะโยกเข้าไปครับขวายาวๆสาดไปก่อนครับยังติดบังครับบางที
ยอดมฤตยูนี่ดูว่ารูปร่างสูงยาวนะครับยกแรกนี่ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับมวยซ้ายนะครับเขาบอกว่าฝีมือแล้วก็ซ้ายจัด วันนี้มาดูนะครับทัพหน้านี่เปิดเกมเลยนะครับเพราะไปยืนคุยไม่ได้แล้วครับรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบครับ
โดยเฉพาะเวลาที่มีจังหวะมีโอกาสนะครับ ขวาหนักๆคอยออกอยู่แล้วครับ ทัพหน้า แข้งขวาเตะครับ นี่ครับ เดินค่อยๆขยับเข้ามาครับ ซ้ายหน้าเจอซ้ายโต้ก็ขวาสุดท้ายครับเป็นของทัพหน้า
นี่ครับเดินเปิดเกมครับแม้ว่าจะเตี้ยสั้นกว่าครับ ไม่ใช่อุปสรรคในการชกมวยไทยครับ น้ำหนักเลขเหมือนบนตาชั่งก็สู้กันได้หมดครับสูงต่ำดำขาวว่ากันที่หลังครับ ขยับโยกเข้าไปครับทางด้านทัพหน้าครับนี่ครับขวาพยายามจะขึ้นบนครับ
ชกกันในรูปแบบ2พัก2นะครับต้องเร่งออกอาวุธกันหน่อยนะครับ ดูนะครับขยับเข้าไปออกขวาไปเรื่อยนะครับเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง ดูว่าจะได้ลูกขยันนะครับยอดมฤตยูนี่สูงยาวนะครับมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้เป็นระยะระยะเหมือนกัน เกมการชกก็น่าจะสนุกแล้วครับคู่นี้ เชื่อว่าในยก หน้าเป็นต้นไปนี่น่าจะออกอาวุธกันมากขึ้นนะครับพักกันสักครู่ครับ
ที่2นะครับ ถีบไว้ก่อนครับ ยอดมฤตยู ทัพหน้าขยับเข้าไปขวาครับ โดนแค่ปลายๆครับ ไม่ต้องสงวนท่าทีแล้วครับยกที่2นะครับ ขยับเข้าไปครับมาซ้ายหน้านี่ครับเตะขวาครับมาแบบ 1-2 ครับหมัดซ้ายหน้าแล้วแข้งขวาหลังครับเตะเจาะล่างไปครับทัพหน้า
ก็เบียดไปเรื่อยนะครับมีแข้งขวาหมัดขวายอดมฤตยูนั้นยาวนะครับแต่ว่ายังไม่รีบร้อนนะครับยังชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมนะครับ มีแข้งซ้ายคอยสกัดเอาไว้ดูนะครับไปรับเยอะๆนี่ก็ไม่ดีแล้วครับเริ่มจะเปิดเกมเริ่มจะเร่งแล้วนะครับวงในโอ้โหดูจังหวะการจับแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับทัพหน้าเบียดเข้าไปปล้ำในฟัดไปเรื่อยแล้วนะครับ
นี่ครับความใหญ่ความยาวของยอดมฤตยูครับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อทัพหน้าแล้วครับพยายามจะเดินเบียด เดินเจาะเข้าไปครับแล้วก็จับในครับดูครับขวายาวๆสาดนำทางเข้าไปก่อนครับโยกเข้าไปพยายามจะหาเหลี่ยมเจาะครับดูครับ
ค่อยๆโยกค่อยๆขยับครับไม่ได้มีแต่ขวาแล้วนะครับวงนอกของทัพหน้าครับ วงในเล็กกว่าก็จริงพยายามเนี่ยครับ ชิงเสียบชิงตีครับโดนแข้งซ้ายของยอดมฤตยูครับ แข้งขวาของทัพหน้า ยอดมฤตยูว่ายังไงครับเจอขวาอีกแล้วถีบไว้ครับแหมเตะแล้วถีบด้วยกินเปล่าครับทัพหน้า
ขยับเข้าไปอีกแล้วนะครับมีแข้งขวานี่จะนำร่องไปก่อนเป้าหมายก็อยู่ที่วงในวงในนี่ดูว่าทัพหน้านี่จะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่านะครับ แต่ว่ายอดมฤตยูก็ยังไม่ออกอะไรเยอะนะครับมีแข้งซ้ายอย่างเดียวนะครับคอยสกัดเอาไว้โต้คืนเป็นระยะเหมือนกันคอยดึงคอยโต้แบบนี้แหละครับ
นี่ครับยัง ชกจังหวะ2ครับทางด้านยอดมฤตยูครับ ตั้งรับจังหวะ2เก็บกันบังโต้ครับอย่างที่บังลีได้บอกครับดูครับขยับซ้ายขึ้นบนโอ้จังหวะนี้ครับแม่เฉียวไปนิดนึงครับแม่
มาแล้วครับซ้ายเริ่มทำงานครับ ทั้งเตะทั้งถีบสาดได้ยาวเลยนะครับแข้งซ้ายของยอดมฤตยูครับถีบไว้ก่อนครับ ทับหน้าขยับเข้าไปซ้ายหลุดเจอทำโทษครับเจอทำโทษครับ วงในเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปครับตัวเล็กก็ตีตัวใหญ่ก็เสียบครับ
โอ้โหฝ่ายน้ำเงินนี่ ยอดมฤตยูนี่ดูว่าจะยาวกว่านะครับออกแข้งซ้ายในยกนี้นี่เริ่มจะขวางแล้วก็จะแทงได้ดีเหมือนกันขยับเข้าไปแทงโอ้โหสู้ยิบตาเลยครับทัพหน้าเล็กกว่าแต่วงในนี่ก็ไม่ยอมครับตีโต้คืนได้เจ็บๆด้วยเอานะครับได้เหลี่ยมกระตุกลงไปมาดูนะครับยังเดินต่อเนื่องครับ
นี่ครับเตี้ยสั้นกว่าก็จริงครับแต่ว่าไม่สนแล้วครับคุณจะใหญ่จะยาวมาจากไหนครับ ทับหน้าพยายามเสียบเข่าซ้ายแล้วก็กดลงมาครับ ยอดมฤตยูยกนี้นี่ไม่หนีเยอะแล้วครับยืนปักหลักแรกครับวางแข้งซ้ายยาวๆขวาขึ้นไปซ้ายขึ้นมาเสียบวงในขึ้นคอได้ครับลากมาตีได้ไหมเสียบซ้ายครับโอ้ยทางด้านทับหน้าครับดูครับตีได้ทุกจังหวะครับวงในของเขาครับ
โอ้แกขยันตีขยันเสียบเหลือเกินครับ และมีลูกบิดเหลี่ยมด้วยนะครับผ่อนหนักเป็นเบาเอาระวังก้านคอครับโดนหมัดโดนเตะซ้ายมาครับเสียบเข่าซ้ายคืนตัวเล็กแทงตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็พยายามตีคืนเหมือนกันครับโอ้โหดูครับ ของใครได้น้ำได้เนื้อกว่ากันครับดูไปพร้อมๆกัน
โอ้โหดูว่าทัพหน้าในเวลาจับได้ตีนี่ตีได้เนื้อนะครับไอ้ได้เจ็บๆเลยนะครับ ยอดมฤตยูนี้ต้องขยันออกอาวุธให้มากกว่านี้นะครับยาวกว่าในนี่ก็ถือว่าไม่เป็นรองนะครับแต่ว่าไปช้านะครับไปตู้ดูจังหวะความแข็งแรงนะครับลูกขยันด้วยครับทัพหน้าเริ่มจะเบียดจะชนอย่างเดียว
นี่ครับพยายามจะเดินอุ้ยแต่ว่าเดินเพลินไปหน่อยโดนแข้งซ้ายขึ้นบนครับมาครับต่อยหมัดเสียบซ้ายครับเร่งขึ้นมาอีกครั้งครับทางด้านยอดมฤตยูครับบิดบิดแล้วก็แม่จังหวะนี้ครับ เดือดครับเกมยังเหมือนเดิมครับทางด้านทัพหน้าครับเดินเปิดเกมเข้าหายอดมฤตยูโอ้จังหวะนี้ครับประสานแข้งเสียหลักล้มลงไปครับแล้วก็เดินขึ้นมาไม่สนใจครับพยายามเดินต่อครับทางด้านทัพหน้าครับดูครับจับในได้ครับอาวุธที่ตัวเองถนัดเตี้ยสั้นกว่าพยายามจะบิดเสียบซ้ายครับโอ้โหยัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาครับมาเป็นชุดแล้วครับ
โอ้โหวงในในเวลาจับได้นี่ก็ตีเจ็บตีแรงเหมือนกันนะครับทัพหน้าเอามาดูรูปร่างเสียเปรียบก็จริงยอดมฤตยูนี่ก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงนะครับดูนะครับจังหวะการไล่แขนของทั้งคู่ ทัพหน้านี่ไม่สนนะครับชนอย่างเดียวตีเข้าไปเอาใครดีใครอยู่เลยครับตอนนี้วงในล้วนๆครับ
แม่เวลาแกเข้าเบรกได้แกไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนกันนะครับทัพหน้าครับ แต่ตอนนี้ยอดมฤตยูครับเริ่มจะมีน้ำโหเหมือนกันครับ เริ่มจะออกมากขึ้นครับ แทงซ้ายเข้าไปแทงเข้าไปครับจังหวะเบียดตีเข่าซ้ายคืนแล้วก็โดนซ้ายมาครับเข่าวงใน
นี่ครับยกนี้เห็นได้ชัดเจนครับยอดมฤตยูครับพยายามมีเข่าแหลมๆคอยดักเสียบดักแทงสู้เหมือนกันครับดูเสียบซ้ายครับลากมาครับทัพหน้าพยายามจะขึ้นคอเตี้ยสั้นกว่าแต่ว่าแข็งแรงเหลือเกินครับดูครับ ยอดมฤตยูเองก็ไม่ยอมง่ายๆครับพยายามจะตั้งกำแพงออกไปสู้ครับดูครับโยกครับเอา ขยับมาผ่อนเกมไปนิดนึงครับทางด้านทัพหน้าบางลี
ก็ดูนะครับค่อยๆขยับนะครับต่างฝ่ายนี่ต่างผ่อนเกมด้วยกันทั้งคู่ยอดมฤตยูเอาดูแข้งซ้ายโอ้ซ้ายนี่ออกแม่นนะครับออกแล้วก็ในน้ำได้เนื้อเหมือนกันแต่ว่าต้องขยันนะครับเพราะทับหน้าชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปปล้ำในไอ้โอ้ยอดมฤตยูก็พยายามจะขวางแล้วก็แทงสู้เกมการชกนี่ถือว่ายังเบียดกันอย่างสนุกนะครับอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้เลยมวยคู่นี้ โอ้โหปลายยกทับหน้าเดินเข้าไปนี่มาโดนดักไอ้ดักแทงมาอีก2ดอกนะครับเกมการชกก็ชิงดำแล้วครับ นะครับสถานการณ์นี่ถือว่าชิงดำเลยโอ้โหต้นยกออกมาบิดตีจับล็อกโอ้โห ดูนะครับอาศัยลูกความแข็งแรงนะครับเล็กกว่าก็จริงแต่ว่ายอดมฤตยูนี่ก็พยายามจะกดแขนขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันเอาชิงจังหวะกันออกซ้ายซ้ายซ้ายนะทำงานได้ดีนะครับแต่ว่าทัพหน้านี่ถึงตัวตลอดครับ
โอ้แล้วเล็กกว่ามีลูกบิดลูกเสียบครับ แทงเข้าไปครับแทงคืนตีเข่าขวาครับยอดมฤตยูครับ
นี่ครับชกกันแบบนี้ไม่ว่าใครแพ้ชนะนี่ได้ใจแฟนทั้งประเทศนะครับดูครับโดยเฉพาะทางด้านทัพหน้าครับเตี้ยสั้นกว่าตัวโอ้ยแต่ว่าจังหวะนี้ครับ กินเหลี่ยมกินทรงครับดึงกระตุกหัวออกไปนอกเชือกครับต้องเดินบ้างครับทางด้านยอดมฤตยูครับขยับเดินเข้าไปครับ ทัพหน้านี่เหมือนจะมั่นใจในผลงานครับโอ้ซ้ายหลุดไปครับแม่ มั่นใจผลงานแล้วบังลี
โอ้โห ตัวเล็กกว่านะครับก้มหลบแข้งนะครับยอดมฤตยูนี่ออกซ้ายยาวๆแต่ไม่เข้าเป้าดูจังหวะการจับการล็อกนะครับล็อกเผาเวลาไปก่อนนะครับยอดมฤตยูนี่พยายามจะเบียดแล้วทับหน้าดูมั่นใจนะครับออกซ้ายออกขวาไม่ปะทะด้วยแล้วครับ ว้าววงในก็พยายามจะเบียดจะล็อกเอาไว้ครับ
เดินเข้าไปครับยอดมฤตยูครับ ถีบไว้ก่อนทัพหน้า หมัดขวาไปโดนถีบมาหมัดขวาหมัดซ้ายทุบเข้าไปครับทุบเข้าไปเสียบเข้าไปครับ จะตีจับแยกมาก่อนครับ
นี่ครับความเก๋าของทางด้านทัพหน้าครับการเอาตัวรอดแก้ไขสถานการณ์ครับ แต่ทางด้านยอดมฤตยูเองก็ต้องชื่นชมครับแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงไม่สนครับพยายามจะเดิน เบียดเกมเปิดเกมเพื่อที่จะเอาชัยชนะนะครับดูครับชนถึงปลายยกกับซ้ายยาวๆอัดเข้าไป เด้งเข่าซ้ายครับจังหวะนี้ครับแม่เวลาทันหรือเปล่าครับแม่ใกล้เข้ามาเต็มทีครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ สุดมันครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับบังลี
เอาละครับมาดูนะครับจากกรรมการทั้ง3ท่านนะครับปรวัตรแขกสินธรนะครับเดินเก็บใบคะแนนแรกนะครับ ใบคะแนนที่2นะครับใบคะแนนสุดท้าย
ทันหรือเปล่าครับแม่ใกล้เข้ามาเต็มทีครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ
แล้วก็หันไปชูมือให้ทัพหน้าศิษย์ครูเพียรนะครับ
สุดมันครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือครับบังลี
เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือดเลยแหละครับคู่นี้